สวัสดีครับ เจอกันวันอังคารครับ วันนี้เอามีดก้านวาวมาขายนะครับนะ วันนี้ ทำออกมานะครับ2เวอร์ชั่นนะครับ เป็น เป็นมีด ทรงเนี้ยครับทรง กูลคากับทรงโบวี่นะครับนะอันนี้เป็นโบวี่ขนาดเล็กนะครับนะ โบวี่ขนาดเล็ก ยาวเท่าไหร่นะ6 นิ้วได้ไหม ยาว6 นิ้วนะครับนะกูละขาก็6 นิ้วเหมือนกัน กูละขานี่6 นิ้ว6 นิ้วครึ่งนะครับนะครับเป็นไม้ไอ้ด้ามนี้จะเป็นไม้ชิงชันนะครับนะ ไม้ชิงชันนะครับลายสวยมากเลยครับนะ ลายสวยมากแล้วก็ทนทานดีเลยครับเนี่ยครับนะ มีตาไก่ด้วยนะครับนะมีตาไก่ร้อยสายด้วยนะครับ ไอ ตัว เขาเรียกกาดนะครับกาดทองเหลืองนะครับกาดทองเหลืองนะครับ ทำฝีมือช่างแกะล้วนๆเลยครับอันนี้นะครับผม ก็ ทีมงานก็ทำใบมานะครับทำฝักทำใบมาก็ อันนี้ก็ยังไม่ได้ลงสีใส่ทองเหลืองเสร็จเลยนะครับยังไม่เสร็จนะครับอันนี้หมดเวลาไปก่อนนะครับอันนี้นี่เดิมๆเนี่ยครับอันนี้ ธรรมชาติมันนะครับอันนี้นะสีธรรมชาติไม้สีธรรมชาติมันจะเป็นออกมาแบบนี้ครับ ถ้าเราลงแลกเกอร์แล้วก็ มันก็จะสวยงามแบบนี้นะครับอันนี้เป็นสองสีนะครับนะ สองสีเป็นไม้เขาเรียกถ้าทางเหนือเขาเรียกไม้เกล็ดนะครับไม้เกล็ดนะครับนะ แข็งโอ้โคตรแข็งเลยไม้เกล็ดเนี่ยครับ ทางภาคกลางก็เรียกว่าไม้ชิงชันนะครับนะ ไม้เกล็ด ไม้เกล็ดนี่ก็สวยนะครับอันนี้ก็ เป็น อากาศทองเหลืองนะครับงานหล่อนะครับนะครับ ก็ฝักก็เป็นเนี่ยครับฝักก็เป็นไม้สักทองเนี่ยคาดหวายนะครับ คาดหวายตามทรงมีดนะครับ ไอ้มีดชุดนี้นะครับเป็นเหล็กก้านวาวนะครับเป็นเหล็กก้านวาวเรือนะครับนะ เนี่ยก้านวาวเรือมันจะได้อันใหญ่แบบนี้นะครับนะ ถ้าเป็นก้านวาวรถธรรมดานะครับ รถ10 ล้อรถอะไรเนี่ยมันแค่นี้นะแค่นี้แหละนะ มันเอามาทำมีดไม่ได้นะครับเอามาทำมีดแกะสลักแค่นั้นแหละนะครับอันนี้เป็นก้านวาล์วเรือนะครับนะก้านวาล์วเรือแต่ว่าไม่ใช่ก้านวาล์วเครื่องจักรนะครับอันนี้ ส่วนมากจะเป็นก้านวาล์วเครื่องทำไฟในเรือนะครับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าภายในเรือนะครับนะ ใช้แต่เครื่องมโหฬารเลยแหละนะครับผมเครื่องนี่เครื่องยนต์ ขนาดยักษ์เลยครับของเรือนี่นะ ก็ได้มาครับได้มา เอฟ ก็ได้มาเป็นบางครั้งนะครับนะหายากนะครับหายาก คมกิ๊บเลยครับอันนี้นะเหมือนมีดผ่าตัดเลยครับนะ อันนี้ก็อยู่เอาทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับมันนานแล้วก็ไม่ขึ้นสนิมนะครับนะสนิมไม่กิน แต่ว่าถ้าอันเนี้ยตรงเนี้ยตัดยากนะครับพวกนี้ ตัดยากมาก คือเอาไฟนะเอาแก๊สเผาเนี่ยไม่ไหม้ครับ ไม่เข้านะครับใช้แก๊สตัดเนี่ยไม่เข้าเคยลองให้ดูละนะ นอกจากใช้ไฟเบอร์นะครับใช้ไฟเบอร์ เจียเอานะครับนะเจียเอา ตัดเอาครับนะครับแล้วก็เจาะรูนะครับอันนี้ก็เจาะรู มีอันนี้ด้วยนะครับมีท่อนะครับเขาเรียกผมเอาใช้ท่อเนี่ยครับท่อ ใส่เข้าไปในรูอีกทีเจาะแบบเนี้ยเจาะไม้แบบเนี้ยครับใช้ ท่อแอร์ว่างั้นนะท่อน้ำยาแอร์นะครับนะ สวมเข้าไปพอดีเลยนะครับ ตีเป็น pepper หน่อยนะตีเป็นอันนี้ก็ใส่ สายล่มได้สบายสบายเลยนะครับนะก็ พกติดตัวเป็นงาน เหมาะมือนะครับกระชับมือดีมากครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับด้ามมันเนี่ยมีเนี่ยครับ ทำเข้ากับร่องมือดีนะครับอันนี้นะ อันนี้ นี่ก็เป็นโบวี่นะครับโบวี่ก้านวาล์วนะครับนะ ก็ราคาก็พอซื้อหากันได้นะครับนะ ก็เท่ากันนะครับ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทรวมส่งนะครับนะครับ 2,000 บาทรวมส่งผมมีอยู่อย่างละ6เล่มล่ะ
ใช่ครับ
อย่างละ6เล่มแค่นั้นนะครับโบวี่ก็6เล่มนะครับ โบวี่ก็6เล่มนะแล้วก็ กูราคา6นิ้วครึ่งนี่ก็6เล่มเหมือนกันมีร่องเลือดมีอะไรนะครับ อันนี้ถ้าอยากได้มีดพกนะครับ มีดพกเนี่ยครับมีดพก นะครับ ก็มีดพกขนาดพอเหมาะมือนะครับมีดเดินป่ามีดพกนะครับใช้ทำอาหาร ใช้ ไอ้ ต่างๆนานานะครับคมนี่ก็ เหลือกินเลยนะครับคมเนี่ยนะ เนี่ยครับคมนี่ชนิดที่ว่า หายห่วงเลยนะครับอันนี้ที่สมุดนี่ก็หนังสือนี่ก็ ไม่บางนะครับไม่บางครับคมนี่ รับรองเลยนะครับคมเหมือนมีดผ่าตัดเลยนะครับผม ใช้ก็ระวังหน่อยก็แล้วกันนะครับไอ้เรื่องว่าคมหรือเปล่านี่ไม่ต้องถามนะครับนะไม่ต้องถามนะครับ บอกว่าเวลาใช้นี่ขอให้ระวังหน่อยก็แล้วกันนะครับนะ เวลาถือไปเนี่ยเวลาตกเนี่ยครับตกใส่หลังเท้านี่ก็โอ้เป็นเรื่องเหมือนกันนะครับนะ ก็เคยมีนะครับเคยมี เด็กนะครับเด็ก เอามาเนี่ย ไม่ใช่เด็กอะคนข้างบ้านนะครับ ก็มา เที่ยวหานะครับ แล้วก็ ดึงเล่นอะไรพวกนี้นะครับทีนี้หลุดมือนะครับหลุดมือก็ตกใส่หลังเท้านะครับ ไปตัดเส้นเลือดใหญ่โอ้โหเลือดพุ่ง อย่างน้ำประปาท่อประปาแตกนะครับนะ
น่ากลัวนะเห็นเลือดแล้วน่ากลัว
ไปจบเกมที่โรงพยาบาลนะครับนะโอ้โห ดีไม่ตัดเอ็นนะครับนะมันคมนะครับนะใช้งานก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับแต่ว่าผมเจาะรูไว้ให้แล้วครับนะ เอาหาเชือกนะครับ เวลาจะใช้งานเนี่ยเวลาจะใช้งาน เราก็เอามา อันนี้เอามาใส่ที่ข้อมือนะครับนะ ไอ้เรื่องแข็งเนี่ยก็ เรื่องแข็งนี่ก็หายห่วงนะครับนะ เรื่องแข็งเนี่ยมาตรฐานมก.อยู่แล้วนะครับนะเรื่องคมเรื่องแข็งเนี่ย ได้หมดนะครับ นะครับ เรื่องคมเรื่องแข็งเนี่ย อันนี้ก็คมนะครับอันนี้ขนาดผมเอาส่วนที่แข็งขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้นะเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับนะ ลองให้ดูหน่อยก็แล้วกันนะครับนะ ก็ เรื่องแข็งนี่ก็มาตรฐานอุตสาหแกะนะครับนะ ไม่ว่าตะปูเล็กตะปูใหญ่เนี่ยก็ ชิวๆนะครับนะเด็กๆก็ทำได้อย่างนี้นะ ของผมนี่มันต้องน็อตตัวใหญ่ๆนะครับผมหาไม่เจอนะครับนะแต่ไม่เป็นไรอันนี้ไม่ได้ คือหลายคลิปละออกไปนะครับ ก็ คงจะเคยเห็นกันแล้วครับนะ อันนี้ก็ โชว์ให้ดูนะครับว่ามันแข็งเหมือนที่เคยทำมาทุกครั้งนะครับนะ ฮะ ก็ ซื้อไปแล้วก็ เก็บไว้ให้ดีนะครับราคา 2,000 แค่นั้นนะ ฮะก็แข็ง แล้วก็ คมแล้วก็แข็งนะครับแล้วก็สวยงามนะครับ สวยงามนะครับเนี่ยนะฮะสวยงามเลยนะครับ ฝักฝึกก็ ระดับ สุดยอดนะครับอันนี้นะไม้สักนะครับนะฮะ เนี่ยครับเหน็บเอวเหน็บไหล่มีดพกมีดพกใช้ทำอาหารใช้แล่ใช้ปาดใช้ แทงใช้ขว้างได้เลยนะครับนะเนี่ย ก็ หาซื้อกันได้นะครับก็ ราคาเท่ากันนะครับ 2,000 บาท เหมือนกันหมดนะครับนะแล้วก็ทีนี้ก็ มีอยู่12เล่มนะครับอย่างละ6เล่มนะครับเร็วๆหน่อยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้ารุ่น2เนี่ยครับนะ คือ มันก็มีอยู่นะครับแต่ว่าทีนี้ผมประกอบเองนะครับผมทำเองทำด้ามทำอะไรเองหมดนะครับ มันช้าหน่อยนะครับ <laughs> ทุกทีจะมีคนช่วยนะครับแต่ตอนนี้ว่าอย่างว่านะ เอามาทำเองมันก็เลยช้าหน่อยครับนะ ก็ มันก็จะคอยหน่อยแต่ตอนนี้มีอยู่12เล่มก็รีบๆเอาหน่อยนะครับนะก็ อย่าลืมติดตามอีกหน่อยนะครับนะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วยังไม่ถึง 20,000 เลย 19,000 กว่านะครับ ขาดอีกไม่เท่าไหร่นะครับนะกดติดตามหน่อยให้มันถึง 20,000 นะครับนะ เดี๋ยวถ้าถึง 20,000 แล้วผมจะ มีรางวัลนะครับผมจะ แจกดาบสักเล่ม2เล่ม <laughs> ครับผมก็ เราก็มาเล่นสนุกกันนะครับนะ ติดตามนะครับ เบอร์โทรศัพท์ช่างแก่นะครับ 0899547220 นะครับ ไลน์ก็ 0863780810 นะครับนะอันนี้เป็นงานระดับ ระดับ พรีเมียมเหมือนกันนะครับนะก็ ขายไปทำเสร็จแล้วขายไปก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับนะ ก็อันนี้ก็ทำเองล้วนๆนะ <laughs> ก็อยากจะให้ FC ช่างแกะได้ของดีๆไปใช้นะครับนะ มีดอย่างถูกก็มีอย่างแพงก็มีดาบก็มีนะครับดาบตอนนี้ก็ทำออกมาเป็นดาบเหล็กแบริ่งมีตานะครับมีตา มีทั้ง21นิ้วนะครับ21นิ้ว23นิ้วนะครับ19นิ้วนะครับ
ดาบซามูไรด้วยครับ
ส่วนดาบซามูไรล้านนาก็มีนะครับนะก็ยังไม่ได้เอาออกมาขายนะครับ ดาบซามูไรล้านนาคารานะนะครับมีซื้อบะ ด้วยนะครับ ก็มีอยู่ 6-7 เล่มเหมือนกันนะครับก็สั่งมานะครับดาบมีอยู่เยอะครับตอนนี้ก็ดาบเหล็กแบริ่งนะครับเหล็กแบริ่งกำลังมาแรงนะครับอันนี้ก็มีนะครับเดี๋ยวก็หมดนะครับรีบๆเห็นแล้วรีบๆเลยนะครับนะครับผม วันนี้ขออำลาก่อนนะครับนะฝากไว้นะครับเล่มละ 2,000 บาทนะครับสวัสดีครับ